ตึ๊ดตึ๊ด เอ้ยแป๊บนึงนะนี่กระโดดยิงโอเค แพร่ โอ้ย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 นั่นกับดักเหรอ อืมอืมแบบ impossible แป๊บหนึ่งแป๊บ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  เสียงมันดังไปปะหรือว่าไง คือถ้าเสียงมันดังไปเดี๋ยวผมค่อยลดเสียงให้นะครับ หรือเราดังเองวะนะฮะ เล่นง่ายดีแท้ โอ้เกมฟรีจากร้าน YouTube ไอแนล ครับผมง่ายดีจริงๆ ใครสร้างเกมนี้ขึ้นมานะฮะ มันช่วงลดราคาเปล่าจำไม่ค่อยได้นะครับซื้อมาแบบไม่รู้เรื่องเลยอ้าว เออ เกมนี้มันง่ายดีจริงฮะ บอทอย่างโง่ เฮ้ยเกือบตกโอ้ เต็มหน้าเลย ถ้าตกลาวาตายเลยข้าจะฆ่าเจ้า เล่นมิกน้อยนะครับแม็กน้อย โอ้ คันหน้าอยู่ที่นี้ เอ๊ะค่าขาปูนี่มันได้คะแนนไหมนะฮะจำไม่ค่อยได้ไม่เช็คคะแนนด้วยสิ เช็คหน่อยครับ ได้หนึ่งร้อยโอเค เฮ้ยเอาไงวะเนี่ย ว่าเลยเชียวไม่น่าไม่น่างกคะแนนเลยโอ้เสียดาย ผมปาเก็บตั้งนาน พวกเองเลยเนี่ย จนได้ ไหนบอกว่าไม่ตายไงล่ะ โถ่เอ้ย มันต้องมีกันบ้างอะนะ เอ้ยแย่ ไม่เอาก็ได้พี่งกไม่ขี้งกเรา ตะกะก็ได้โถ่เอ้ย แค่นี้เองไงโถ่ จะอะไรนักหนา ขอแน่หน่อยก็ไม่ได้ เออ ดมเจ็บคะแนนสิบบาทโคตรคุ้มเลย เกมมันมีให้เล่นไหมเนี่ยถามจริง อยากรู้จริงเลยเกมมีอะไรให้เล่น เฮ้ยตกใจหมดอุ้ย โต๊ะถด โอ้ย โอ้ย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  เฮ้ย พอละไม่เล่นด้วยแล้ว ดูมันดูมันดูมัน เลิกคบก็ได้อย่างเงี้ย โอ้ยเกมเล่นง่ายจะตาย แค่อย่าส่งคะแนนให้มากครับ นี่ เจ็บทีเดียวพอใช้ I am shooting อ่ะ พอเลยขึ้นไม่ได้แล้ว โอ้เกือบตกตาย เป็นเกมที่น่าเบื่อมาริโอเลยมาริโอมันหนุกกว่าเยอะโอ้ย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  ตายครับพี่ โอ้ แป๊บนึงนะ warm up ไปหนึ่งร่างกายผมเองนี่แหละ ฮ่า freedom ถ้าแพ้เกมนี้นะอนาถมากเลยอะ หมดยากมีบอสไหมโอ้โหตัวอะไรวะเนี่ย โอ้ ไม่มีใครชนะข้าได้ไอ้หนู ในมาริโอยังหนุกกว่าเยอะเลยโอ้ ไม่น่าพูดเลยเกมมันคงแค้นใจผมว่ามาริโอสนุกกว่าก็จริงนะโอ้โห ฆ่าได้ก็ไม่บอกเฮ้ย ใครเคยเล่นมาริโอบ้างครับผมผมเคยเล่นนะ ล่วงทีเดียวพอไม่อยากล่วงหลายๆรอบ ปุ๊บ จุ๊บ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  มอนทโร เออ เฮ้ยแบ็คแมน เฮ้ยยังไงวะนะฮะ เอาเฮ้ยแบ็คแมนหนีไปแล้ว โอ้ คือกูตกตายเนี่ยโอ้โหโคตรใหญ่ โอ้ นี่สมัยก่อนมาเล่นยากนะครับในหลายๆรูปในในหลายๆความหมาย โอ้ เฉียว เอาเลือดกันครับ จุ๊บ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  จุ๊บจุ๊บจุ๊บ ว้ายตกใจ อ้าวตกลาวาตายไปแล้วโอ้ชีวิตโอ้เต็มหน้าเลย โอ้ โอ้ยน้ำลายเต็มแขนเลย อันนี้พี่ไม่ผิดนะน้อง อ้าวทางนี้ก็ได้เหรอโอ้ย ทุกทีเลยนะ คิดจะตกได้ไงวะ ก็ขึ้นได้นะทำไมเมื่อกี้ตก งงโคตร ไม่สนเล่า ไปแบบ impossible เฮ้ยเกมนี้มันไม่ได้ยากหรอก แค่ต้องใช้สมาธิครับ ความสามารถด้วยตกไปตายเลย เศร้าอย่างน้อยให้มันกระเด้งมาหน่อยไม่ได้เลยไงฟะ ขอมากกว่าได้ไง โอ้ เต็มหัวเลย ไม่เอาแล้วผ่านไม่ได้พอ อย่าปวดให้มากครับ แต่ต้องกับ shooting shooting โดนเต็มหูเลย แล้วพอ shoot จ้า ไม่ ไม่ทำไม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 ไม่ผ่านด่านนี้มันดีวะเนี่ย ให้แบบขาดสติโอ้ย ไป ให้พ้น ไป ให้ไกล ไกลวันนี้เราก็ทำได้เหมือนกับเธออยู่แล้ว ทำไมฉันจะทำไม่ได้ ทำไมก็ทำไม่ได้ เพราะว่าฉันเพราะว่าฉันทำได้ยังไงอย่างนั้นโอ้เฉียวโดน ไม่ถึงครับ ตรงนี้มันผ่านไปไงวะ โอ้ได้แล้ว โอ้ โอ้ ได้แล้วเว้ยไอ้กระจอก เฮ้ยยังไม่ผ่านอยู่เนี่ยอะพี่ด่านมาได้เกมนี้เนี่ย ไม่ได้เช็คไปด้วยเฟ้เต็มหน้าเลย โอ้ย โอ้ย โอ้ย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 โดนเผื่อแบบโดนแบบโง่ๆจนได้เฮ้ย ไอ้พวกแบทหน้าโง่ มาได้ไงวะเนี่ยฮะ โอ้โหอบีจี เออเฉียวหัว อยากมาฆ่าฆ่ากันเดี๋ยวเวลาปีเนาะ โอ้โห โอ้ยอันนี้ปูไม่ได้อะไรเงี้ย โอ้ โห ไปแล้ว ตกใจหมดโอ้ย โอ้ได้ไงเมื่อกี้นี้ เฮ้ย จำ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 แบบตกใจ ฟรีบิวโชว์ ด่านสุดท้ายครับ ว้า ตกได้ไงวะ คุ้นไหมพี่ไม่คุ้น โอ้ย นี่อัดคลิปเลยใช่ไหมนะที่เล่นใหม่เจอบอสครับ ตาเล็ก เฮ้ยเฮ้ย เอางี้จริงเด คือมึงจะไม่ได้กูสู้ใครเลยนะเว้ย เฮ้ย เราก็โดนอีกทีนึงครับอ๋อ เฮ้ยมันมีวิชาชักแม็กอยู่ ชาร์จเราเล่งครับชาร์จเราเล่งเฮ้ย โอ้ยทำไมโดนตัวมันตายได้ไงวะ โดนตัวก็เจ็บอีกโอ้ย ชนะแล้วชนะแล้วชนะแล้วอ่ะ โอ้ย เออไอ้กระจอก เฮ้ย ตัวอะไรไม่รู้ฆ่าโคตรยากเลยง่ายง่าย แผลพิกลพิลึก ฉันออกมาจากถ้ำบ้านแล้ว โอ้เย่ นั่นจะเล่นเกมนี้มีสาระอะไรวะเนี่ยฮะ งงชิบหาย